สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Happy Very Nuch วันที่นุชถ่ายคลิปอยู่นี่ก็เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 หรือว่าปี 2023 นี่เองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ตามกันไปเลยค่ะ
วันนี้นุชจะมาอัปเดตบรรยากาศของประเทศสวีเดน ให้เพื่อนๆดูนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ -6 องศานะคะ หิมะตกลงมา ก็ใช้เวลาประมาณไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลย แล้วก็อาจจะอยู่แบบนี้อีกหลายๆวันเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูวิวบริเวณที่นุชเคยมาถ่ายให้ดูที่เป็นต้นไม้เมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงจำได้ไหมคะ บริเวณนี้จะเป็นหน้าอพาร์ตเมนต์ที่มีใบไม้เป็นสีส้มสีแดง ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนั้นก็คงพอจะจำได้นะคะ เดี๋ยวเราเดินตรงไปข้างหน้าพร้อมๆกันเลยค่ะคือบางครั้งเนี่ยนะคะ หิมะก็จะตกมาแบบนี้ไปเรื่อยๆ คือยังไงดีอะคือตกมาแล้วก็หายไป แล้วก็ตกมาอีก ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบางครั้งก็ถึงเดือนเมษายนเลยก็มีนะคะ นี่ก็เป็นเด็กๆที่เขาเพิ่งจะกลับจากโรงเรียน ดูเหมือนเขาเห็นนุชถ่ายคลิปอยู่เขาก็เลยอยากจะเข้ามาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ <laughs> ทางเดินนี้ที่หลายๆคนดูจากคลิปที่แล้วก็คงพอจะจำได้นะคะ ก็เป็นทางเดินเดิมๆเหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นบริเวณ ทางเดินลงไปอีก ที่หนึ่งได้นะคะ ช่วงนี้ก็ อากาศค่อนข้างเย็น หลายๆคน โดยเฉพาะ คนที่จะต้องออกไปข้างนอก เดินทางออกไปข้างนอกนี่ก็ จะต้อง ใส่เสื้อผ้าหนาๆหน่อย ช่วงนี้ไม่ทราบว่าที่เมืองไทย อากาศเป็นอย่างไรบ้าง คิดว่าน่าจะร้อนอยู่นะคะ ก็นุชเห็นว่า เพื่อนๆดู ดอกไม้กันมาหลายคลิปแล้วก็ เลยมาอัปเดต หิมะให้ดูบ้างนะคะ เดี๋ยวเรา แวะดูใบไม้ตรงนี้นิดนึงเนาะ สังเกตดู ใบไม้เหล่านี้ก็ จะมีแต่หิมะปกคลุมอยู่ ทั่วไปเลยนะคะ คือถ้าอุณหภูมิ ไม่เย็นจัดลงไปกว่านี้นะคะ ทางเดินก็ จะพอเดินได้ แต่ถ้าเย็นไปกว่านี้ ก็จะทำให้ลื่นเหมือนเดิมค่ะ
ช่วงนี้ก็ชมวิวสองข้างทางไปพลางๆก่อนนะคะ
นุชมีเพื่อนคนหนึ่ง ก็เป็นคนไทยนะคะ เขาก็ เพิ่งไปลื่นมาเมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ เป็นพี่ที่สนิทกัน ปรากฏว่า หัวเข่าถลอกปอกเปิก จนบัดนี้ก็ ยังไม่หายดีนะคะ นี่ตอนนี้นุชก็กำลังจะ เดินผ่านสนามเด็กเล่นอีกเช่นเคย ก็คงจะประมาณนี้นะคะ มาอัปเดตบรรยากาศ ที่สวีเดนให้เพื่อนๆดู พอสังเขป เดี๋ยวนุชจะให้ดู บริเวณโดยรอบนะคะ เพราะว่าถ้าเดินอย่างเดียวนี่ มันจะ กล้องมันค่อนข้างจะไหวๆหน่อย นี่ก็ เป็นอพาร์ตเมนต์ แบบว่า วนให้ดู 360 องศาเลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามไม่ให้ หมุนเร็วเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนๆดูแล้วจะ ปวดหัวนะคะ นี่ก็กำลังจะ วนกลับมาที่เดิมคือสนามเด็กเล่นอีก โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ เอาไว้มีอะไรน่าสนใจเราจะพามาดูอีกนะคะ เจอกับนุชคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เฮโด